สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D.I.Y. Honda jazz gk ห้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแนะนำนะครับ วิธีการถอดกันชนหน้านะครับ ตัวนี้เลยกันชนหน้าของ Honda jazz gk นะครับ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็ตัวล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะมีวิธีการถอดยากง่ายยังไงนะครับ แล้วก็มีเทคนิควิธีการถอดยังไงนะครับ ว่าตรงหูเนี่ย ไม่ให้มันฉีกมันขาดนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนั้นถอดแล้วรู้สึกว่าตรงหูที่มันจับยึดตรงนี้นะฉีกขาดไป เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับวิธีการถอดเริ่มแรกนะครับ ก็ทำการเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก่อนเลยนะครับ สังเกตนะครับก็จะ มีนะครับตัวพุกนะครับที่ยึดอยู่นะครับ ก็จะมีตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ด้วยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณอยู่หกตัวนะครับ ที่จะยึดด้านบนนะครับ ของตัวกระจังหน้าตรงนี้กับกันชนนะครับ ชิ้นนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ เราก็ อุปกรณ์นะฮะก็มีนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีไขควงแบนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไขควงแบนแล้วก็ ตัวพลาสติกนะครับสำหรับการ งัดแงะของเรานั่นเองนะครับ แนะนำให้ใช้พลาสติกนะครับ แงะตัวนี้จะดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันการเกิดรอยนะครับ ก็ทำการงัดขึ้นมาเลยนะครับ ครับ งัดขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับ ก็ใช้นะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ ก็งัดไปจนครบทุกตัวนะครับ เมื่องัดพุกออกมาทั้งหกตัวแล้วนะครับ ก็จะมีแผ่นตัวนี้นะครับ หยิบออกได้เลยนะครับ ครับ ด้านบนก็จับตัวจับยึดนะครับ ก็แกะออกหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูตัวจับยึดตรงด้านข้างนะครับ ของกันชนนะครับ ตำแหน่งของตัวจับยึดนะครับ สกรูตัวนี้นะครับ เราจะใช้ไขควงแฉกนะครับทำการขัน ขันนะครับน็อตยึดตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงใต้ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องลอดไปให้ดูนะครับ เนี่ยครับจะเป็น ไขควงแฉกนะครับ ใช้ไขควงแฉกทำการขันไปนะครับ ก็ทำการขันออกปกติเลยนะครับ อาจจะต้องก้มนิดนึงนะฮะ ตัวหนึ่งตัวนะครับ ออกมาแล้วครับ จะมีตัว น็อตตัวยึดตรงหน้าตรงซุ้มตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมขันออกด้วยนะครับ ก็ใช้ ไขควงแฉกนะครับ ขันออกได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการขันสกรูนะครับที่ยึดตรงด้านใต้ซุ้มล้อตรงนี้ออกแล้วนะครับ ก็ เทคนิคนะครับการถอดกันชนด้านข้างตรงนี้นะครับตัวจับยึดหูที่มันฉีกขาด บ่อยๆนะครับที่เราถอดมาแล้วจะเจอปัญหานี้นะครับวิธีเทคนิคการ แกะออกมานะครับก็ ง่ายๆนะครับโดยทำการใช้มือนะครับข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายก็ได้ นะครับทำการดึงออกมาหาตัวอย่างนี้ก่อนนะครับดึงมาทางนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัว พลาสติกนะครับทำการงัด งัดลงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงด้านบนนะครับงัดออกมาแล้วก็ใช้มือนะครับดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะง้างออกมาได้แล้วนะครับ สังเกตนะครับ หูนะครับก็ยัง อยู่นะครับยังอยู่ครบนะครับไม่ขาดไม่ฉีกนะครับใช้วิธีการงัดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ถอดนะครับตัวยึดด้านล่างนะครับ ตอนนี้ต้อง ก้มลงไปด้านล่างของด้านหน้ารถนะครับ ของกันชนด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับก็จะมี ตำแหน่งพุกนะครับที่ยึดตามแนวนะครับ ตามแนวทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับตามในภาพนะครับก็จะมีตำแหน่งนี้นะครับไล่ไปจนถึงตรงนู้นนะครับ ตามแนวสุดเลยนะครับ ก็ทำการงัดออกมาได้เลยนะครับ งัดออกมาให้ครบ ทุกตัวนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับเพราะว่า เรา เข้าไปในจุดที่มันแบบ ออกแกะออกยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความยาวของไขควงช่วยนะครับ นี่นะครับ ก็ออกมานะครับไล่แกะไปทุกทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับก็ ด้านนี้นะครับก็แกะออกมาแล้วครับ ส่วนตำแหน่งนี้นะครับก็จะเห็นจะมีสกรูตรงนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับก็ทำการใช้ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับทำการขันออกได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการถอดพุกใต้กันชน หน้าออกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาอยู่ดูตรงตำแหน่งใต้ไฟตรงนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับพอดีผมแกะออกมาแล้วนะครับเพื่อจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะครับ วิธีการแกะนะครับเราก็ใช้พลาสติกตัวนี้แหละครับงัดลงมาเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับก็จะทำให้หูตัวนี้นั้นนะครับไม่ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ก็จะมีตำแหน่งนะครับล็อกของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงใต้ไฟตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการดึงตัวกันชนออกมาได้เลยตรงๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการถอดตัวกันชนออกแล้วนะครับสำหรับรถของพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มีไฟตัดหมอกนะครับถ้าเราจะถอดตัวกันชนออกไปเลยนะครับก็อย่าลืมถอดตัวซ็อกเก็ตปลั๊กตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าปลั๊กตัวนี้จะเป็น ปลั๊กของตัวไฟตัดหมอกนะครับหรือไฟ daylight นั่นเองนะครับ สำหรับของ ท่านที่มีนะครับก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะครับฝั่งนี้อีกนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ก็วันนี้นะครับทำการ แนะนำนะครับวิธีการถอดกันชนนะครับของ Honda Jazz จี เค นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับลองเอาไปถอดนะครับลองแกะกันดูนะครับไม่ยากนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะทำอะไร คอยติดตามชมกันได้นะครับขอบคุณครับ